ใครกำลังมองหาที่ดินวิวภูเขาทำเลดี จังหวัดราชบุรี อำเภอจอมบึง รูปแปลงสวยดินดำน้ำฉ่ำเหมาะกับการทำเกษตรหรือพัฒนาเชิงพาณิชย์ พรรวินท์อสังหามีแปลงนี้มาแนะนำกันค่ะ เนื้อที่ 13 ไร่กว่าๆ อยู่ติดถนนลาดยาง หน้ากว้างติดถนนประมาณ 100 เมตรกันเลย มีสาธารณูปโภคแบบครบ ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าประปา บาดาล ท่อน้ำเกษตร และยังมีบ่อพักน้ำอยู่ในที่ดินอีกหนึ่งลูกนะคะ อยู่ห่างจากตลาดเทศบาล ชุมชนโรงเรียนเพียงประมาณ 5-6 กิโลเท่านั้น เดินทางสะดวกสบาย จุดเด่นของแปลงนี้นะคะ เห็นวิวภูเขากันแบบเต็มตา บรรยากาศบริสุทธิ์ คือเอาอากาศโอโซนเข้าปอดกันได้อย่างสบายใจกันเลยทีเดียวนะคะ เป็นทำเลที่สวยมากๆ ในราคาที่บอกเลยค่ะว่าสบายกระเป๋า เพราะเจ้าของขายถูกกว่าที่ดินใกล้เคียงนะคะ เพราะว่ามีความจำเป็น บอกเลยค่ะว่าแปลงนี้ใครได้เป็นเจ้าของใหม่ คุ้มค่าเกินราคาที่จ่ายแน่นอน สนใจนัดเยี่ยมชมพื้นที่ โทรหาพรรวินท์อสังหาได้เลยนะจ๊ะ